กูอยากรู้เหตุการณ์ล่าสุดก่อน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเปิดแรงมากแม่
อยากรู้
สมาธิแล้วก็นั่งนั่งกับศพอะ
ในป่าช้า อืม
ฝึกจิตตัวเอง
ฝึกจิต
เพื่อนเพื่อนแบมบี้เกิดอะไรขึ้น ต้องถามผ่านอะไรอย่างเงี้ยเพราะเบนจะไม่ค่อยเจอแบมบี้ไงถ้าเจอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Club Women
เป็นรายการที่ผู้หญิงนะคะ เราจะมาจับกลุ่มเมาส์มอย แล้วก็คุยกันแบบเปิดอก เปิดใจ เปิดหน้าเปิดตาเลยทีเดียว วันนี้มากับคอนเทนต์ <laughs> วันนี้มากับคอนเทนต์ที่เป็นคำถามมากว่า โสดดีหรือมีคู่ดีกว่ากันคะ
เออ
อันนี้ในฐานะอะไรในฐานะคนโสดในฐานะอะไร
คนโสดค่ะ
ในฐานะอะไร
คนโสดค่ะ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 โสดก็โสดไงยังไม่คอมมีก็คือโสดค่ะ
ชอบโสดไปเรื่อยไปเปื่อย วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะพูด topic เนี้ยเราก็คงจะคุยกับใครไม่ได้แล้ว นึกถึงใครไม่ได้เลยบรรดาเพื่อนเรา ฟังแบบคิดค้นแล้ว ใครอยู่วะต้องคนนี้แหละเพราะว่าเขามีทั้งปัญหาในด้านการโสดและปัญหาในด้านการมีคู่
ต้องคนนี้ ต้องคนนี้
มีปัญหากับทุกอย่างเนี่ย
<laughs> ไม่ได้บอกว่าประสบความสำเร็จนะ
จริง ตั้งแต่เจอแบมบี้แบมบี้เกิดอะไรขึ้นแต่ต้องถามคำถามนี้ตลอดว่าเพื่อนเพื่อนแบมบี้เกิดอะไรขึ้น ต้องถามผ่านเลยเพราะเบนจะไม่ค่อยเจอแบมบี้ไงถ้าเจอกวางแต่จะรู้ว่ากวางต้องรู้ทุกเรื่องแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือในหัวอกของคนที่แบบเขาผ่านประสบการณ์ด้านนี้มาอย่างโชคโชนว่าโสดหรือมีคู่สรุปแล้วอะไรที่มันดีกว่ากันกันแน่นะคะอ่ะคำถามปะ
กูอยากรู้เหตุการณ์ล่าสุดก่อน
โอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยเปิดแรงมากแม่
อยากรู้ก่อนเพราะว่านี่ยังไม่ได้รู้แล้วก็ไม่ได้แบบดูข่าวแบบผ่านๆเข้าใจปะเราต้องเปิดด้วยเหตุการณ์นี้เลยอยากรู้มากว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่แบบถ่ายคลิปวิดีโอร้องห่มร้องไห้คืออะไร
อ่ะ คำถามแรกอ๋อ ก็บินไปหาแฟนแหละที่อังกฤษ
อืม
แต่ว่าพอไปถึงเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่าเขาจะไม่ได้มารับแต่ว่าตอนนั้นก็ expect ไงว่าแบบเอ้ยคุยโทรศัพท์เป็นเพื่อนไหมอะไปถึงก็ดึกไงเราไม่เคยไปอังกฤษนึกออกไปไปครั้งแรกอะแต่สรุปต้องอยู่คนเดียวเขาง่วงมันก็ไปนอนจริงๆจริงๆก็คือฉันก็แบบว่าเฮ้ยคือก็กลัวนึกออกปะความกลัวความอะไรต่างๆแล้วแปลกที่แล้วมัน
เออ อืม เออ
ไม่
ดึก
แล้วก่อนไปได้คุยกันไหมว่าฉันจะไปนะคุณ
คุยแล้วแต่เขาอะทำงานอยู่คือเขาทำงาน
แล้วเขาบอกว่ายังไง อ่า
แต่นึกออกปะคุยโทรศัพท์นิดนึงไง
แต่ดึกแล้วอะดึกแล้วทำงานเหรอ
ฮะ
ดึกแล้วทำงานเหรอ
เขาไปทำงานไงเออเข้าใจเขาเรียกตัวก็เข้าใจอะ
หมายถึงว่าตอนที่เราไปตอนที่เราไปถึงคือเขาทำงานอยู่หรือเขานอนหรือยังไง
มันดึกแล้วเขากำลังจะนอนเขาง่วง
อ่ะเขาก็ไม่ได้ทำงานไงมันนอนไง
เออโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาเราไม่ดราม่าเอาเป็น
เอานอน
โอเค
ว่าแบบ เออเราก็ expect ว่าแบบว่าอย่างน้อยคุยโทรศัพท์เป็นเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ยเออคือไม่มารับไม่เป็นไรเราไม่ได้ว่าเพราะเรารู้อยู่แล้วแต่ว่านึกออกป่ะเราก็อยากให้เขาคุยโทรศัพท์จนกว่าเราแบบปลอดภัยหรือว่าถึงที่อะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปแบบว่าต้องอยู่คนเดียวเราก็เลยแบบโหไปเจออะไรเยอะมากเลยอะคือสิ่งที่เราเจอเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ควรต้องมาเจออะไรที่มันอันตรายอะไรแบบเนี้ย
ก็ยังดี อืม อืม อยากรู้ว่าถ้าสมมติว่าเราจะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่ชีวิตอะพื้นฐานหลักๆเลยอะเราต้องมี quality อะคือเราต้องมีมาตรฐาน standard อะที่เราจะอยากได้อะสามข้อเลยที่ไม่มีไม่ได้นี่มีอะไรบ้างถ้าเกิดว่าให้เลือกสิ่งที่สำคัญที่สุด
Take care ดูแลเอาใจใส่กันและกันอะมันเหมือนเป็นความรักมันคือการให้อะการนึกถึงการเสียสละการที่เราต้องรู้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วอะแต่มีอีกคนนึงด้วยคือบี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างแคร์แฟนมากจะพยายามแบบดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลาจะนึกถึงตลอดเวลาเรารู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นอะไรที่เราจะรู้สึกว่าได้ใจอะมันจะได้ใจเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ใช่
take care ดูแลเอาใจใส่ข้อหนึ่งละอะไรอีกข้อหนึ่ง
รักด้วยใจแบบ
รัก เออ
ใจจริงๆอ่ะแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง
อ่า
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองอ่ะพี่ว่าอยากให้เป็นตัวของตัวเองเพราะว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันอ่ะอยู่กับใครแล้วสบายใจอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่กันได้นานเราก็อยู่กันได้แบบจะทำอะไรก็ได้ไปไหนแล้วก็มีความสุขอ่ะคือชีวิตทุกคนอยากมีความสุขแน่นอนอ่ะพี่รู้สึกว่าการที่เป็นตัวเองมันไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกแต่ว่ามันจะต้องเป็นสองคนที่เข้ากันได้ในแบบเคมีมันเข้ากันอ่ะ
แล้วตอนอย่างตอนเนี้ยน้องโสดอยู่ใช่ป่ะอันนี้โสด100%เนาะ
ร้อยค่ะ มีกลุ้มกลิ่มกลุ้มกลิ่มบ้างนิดหน่อย
ขายของ น้องโสด100%แล้วจัดการกับความเหงายังไง
อ่า ตอนนี้อยู่กับครอบครัวเยอะมาก ครอบครัวกับเพื่อน แล้วก็เข้าวัด อาทิตย์หน้าเนี่ยจะไปบวชแล้วเนี่ย อาทิตย์หน้าจะไปบวชชีพราหมณ์ที่อุดร
ปฏิบัติธรรม
จะไปบวชเลย
นางแบบ ไปเป็นแบบ
สายธรรมะ
นางเป็นแบบเวลานางอกหักทีไรนะนางเขาว่าตลอดครั้งที่แล้วเข้าป่าช้า
เอาดีๆแล้วทำไมป่าช้า
ไปอยู่ป่าช้า ไปอยู่ป่าช้ามาหลายวันเลย
ไปบวชไปนั่งสมาธิแล้วก็นั่งนั่งนั่งกับศพอะ
ในป่าช้า อืม
ฝึกจิตตัวเอง
ฝึกจิต
ฝึกจิตตัวเองฝึกจิตตัวเอง
ฝึก ฝึก
มันไม่มีอะไรน่ากลัวกว่ามนุษย์แล้วเอาจริงๆจริงๆโลกที่มองไม่เห็นไม่น่ากลัวโลกมนุษย์นี่แหละน่ากลัวพูดเลย
ก็จริงเพราะว่าศพยังอยู่เฉยๆมนุษย์ยังทำร้ายเรานะว่าไม่ได้นะศพคือเหมือนแค่เขานอนเฉยๆเนาะ
ใช่ จริง ใช่
แต่มันก็ขนลุกอยู่นะว่าไม่ได้นะ
กลางป่าช้าคนเดียวอะ
แบมบี้บอกกวางว่าแบบเจ้ครั้งที่แล้วที่อกหักไม่ใช่ครั้งนี้นะครั้งก่อนนู้นหลายปีที่แล้วไม่ไหวแล้วเจ้ไม่ไหวแล้วใช่ไหมบี้จะต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งบี้รู้แล้วเจ้บี้จะไปไหนบี้จะไปบวชที่วัดวัดไหนบี้จะไปเข้าป่าช้านั่งสมาธิกับศพ ทำไมต้องทำขนาดนั้นเลยอ่ะบี้จะได้รู้ว่ามันไม่มีอะไรจะน่ากลัวไปกว่านี้อีกแล้ว
จริงก็จริงๆอะ
คือจะได้ไม่มีสติอยู่กับตัวเองอ่ะจะได้เอาไปโฟกัสกับผีอ่ะเข้าใจป่ะ ใครสนใจวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธี
ตอนนี้ยังไม่พร้อม ตอนนี้เพื่อนยังไม่พร้อมให้น้องไปก่อนเลยนะโอเคเพื่อนอยู่กับตัวเองได้ดี
การจัดการความเหงานอกจากเข้าป่าช้า นอกจากนั่งสมาธิ นอกจากอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนแล้วมีอะไรอีกไหมที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการจัดการความเหงาที่มันไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นอะ
อยู่กับตัวเองนี่แหละนั่งสมาธิอ่ะอันนี้คือแบบมันทำได้ตลอดเวลาเลยนะฟังธรรมะอะไรเงี้ยเวลาขับรถก็ฟังบี้อาจจะฟังแบบบทประจำของบี้อาจจะมีบทของตัวเองแล้วก็ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนมากเอาจริงนะแค่นี้ก็หมดเวลาไปเยอะแล้วอะอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนแล้วก็เข้าวัดเข้าวา
อืมอืม อืม อืม อืม
ทำงานเวลาหมดละจ้าไม่มีเวลาฟุ้งซ่านแล้ว
เอออันในฐานะที่บี้เป็นคนทั้งขี้เหงามาก่อนแล้วพอมีความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ successful แล้วมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ความสุขในจินตนาการที่เราเคยคิดไว้ตั้งแต่แรกวันเนี้ยมาถึงวันเนี้ยตกตะกอนกับชีวิตได้ว่าอะไรบ้างในเรื่องของความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์อะเอาจริงๆเราควบคุมอะไรไม่ได้อะมันคือความไม่แน่นอนคือเคยอกหักแบบสุดๆอะคนนึงเลยคนนั้นคือรักมากแล้วเป็นรักแรกแล้วเป็นรักเดียวอะที่แบบเจ็บสุดๆแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ากลัวไปเลยอะกลัวการมีความรักแล้วแบบกลัวว่าทุกครั้งที่อกหักอะจะเป็นแบบนั้นเพราะว่านั้นคือไม่เอาแล้วในชีวิตนี้ขอไม่เอาแล้วได้ไหมมันไม่ไหวอะไม่อยากจะอยู่บนโลกนี้เลยอะตอนนั้นอะแต่หลังจากครั้งนั้นก็มีคนถัดมา
อืม อืม
พอมีคนถัดมาปุ๊บพออกหักเฮ้ย มันไม่ได้น่ากลัวว่ะมันไม่ใช่ มันไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่ว่าอกหักทุกครั้งแล้วจะต้องเป็นแบบนั้นน่ะกลายเป็นเราเปลี่ยนความคิดไปเลยอะ
ก็
อืม
จากที่รักมากใช่
เราเติบโตแล้วไงเราเริ่มมีเกราะป้องกันตัวเองแล้ว
ไม่แต่ความรักมันต่างกันด้วยอะระยะเวลาเท่ากันอะแต่ความรักที่เรามีให้สองคนอะมันไม่เหมือนกันเว้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าคนนั้นเจ็บมากแต่คนเนี้ยไม่เจ็บเลย
เออ อืม
มันอยู่ที่รักมากรักน้อยด้วยปะ
ใช่ อันนี้ใช่
หรอ
ครั้งนี้คือรู้สึกว่ามันไม่เจ็บเลย มันไม่มีอะไรที่เสียดาย มันไม่มีอะไรที่รู้สึกว่าอยากกลับไป เพราะเราก็ทำดีในทุกๆความสัมพันธ์
อืม
เราจริงใจมาก เราอดทนมาก ให้สุดจริงๆอะ
จริงอัน
สุดจริงๆ ไม่งั้นไม่สุดไม่กลับอะจริงๆ
นี้บอกได้
อันนี้คือแบบทำให้เรารู้เลยว่ามันไม่ได้ผิดที่ความรัก เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว
อืม
ถ้าใครจะเข้ามาคือตอนเนี้ยเฮ้ยโอเค ก่อนหน้านี้คือแบบเออก็กลัวกลัวจะเจ็บเหมือนเดิมแต่พอเจอครั้งนี้ก็รู้สึกว่า
เออ มันไม่มีทางเจ็บเท่าเดิมมันไม่มีทางเจ็บเท่าเดิม
เฮ้ยไม่อะเออมันไม่เจ็บเท่าเดิมแล้วความรักที่เรามีแต่ละคนอะมันไม่เท่ากันอะพอคนที่เราแบบว่ารู้สึกมากโอ้ยเจ็บเพราะฉะนั้นเราอะต้องจัดการกับใจตัวเอง
อืม
นึกออกปะว่าจะให้ใครเท่าไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ว่าจะรักหรือโสดอ่ะมันมีทั้งแง่มุมที่ดีแล้วมันก็มีที่ไม่ดีไม่ดีก็คือโสด
อืม
lonely จัดการตัวเองไม่ได้ขี้เหงาว้าเหวอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ถ้าเราโสดแบบมีคุณภาพแล้วอยู่กับตัวเองได้มันก็ไม่ทุกข์ถูกป่ะแต่ในทางตรงกันข้ามมีคู่แล้วดันเจอคู่ไม่ดีหรือว่าเจออะไรที่เราคาดเดาไม่ได้อ่ะ
อืม ก็อยู่คนเดียวดีกว่า
มันก็ทุกข์เหมือนกันแต่จะถามว่าแล้วเราต้องปิดตัวปิดใจเพื่อให้ไม่มีคู่ไหมมันก็ไม่แฟร์กับตัวเราเองเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าวันข้างหน้าเราจะเจออะไรที่มันแบบ
จริงจริง อืม
Amazing มากเลยก็ได้
มันก็ดีคนละแบบนะโสดกับมีแฟนอะดีทั้งคู่แต่ถ้าเลือกก็อยากมีแฟนแหละเออถ้าเลือกก็อยากมีแฟนแต่
อืม เออ
ทั้งสองแบบคือแบบโสดก็มีเวลากับตัวเองมีเวลากับครอบครัวเยอะไงเพราะว่าพอมีแฟนปุ๊บอุ้ยติดแฟนแบบแฟน
อืม
99.99% ติดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีทั้งคู่แหละแล้วแต่เวลาแล้วแต่โลกจัดสรรสิ่งต่างๆมาให้เรา
<laughs> เออ
แต่เนี่ยส่วนตัวนะคิดว่าถ้าเราทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยตัวเองได้อะเราจะไม่ต้องมาคิดมากเลยว่าจะโสดหรือจะไม่โสด
ใช่
ใช่
ถ้ามันแบบมีความสุขด้วยตัวเองเราจะไม่มานั่งคิดเรื่องอย่างเงี้ยเพราะ
ใช่
ใช่
เราสุขได้ด้วยตัวเราเองแล้ว
ใช่ มันเหมือนกับเราสามารถ
อืม
manage จัดการองค์ความสุขของเราได้อะพอเวลาใครเข้ามามันเหมือนเค้กก้อนหนึ่งกลมๆอะ
อืม
ถ้าแบ่งเค้กเป็น8ชิ้นอะเราให้เขาแค่ชิ้นเดียวเป็นพื้นที่หนึ่งของชีวิตเราเนาะแต่ว่าอีก7ชิ้นอะมันยังอยู่กับเราแล้วเราก็
อืม อืม
manage มันทุกด้านแต่ถ้าเป็นความรักสมัยเด็กคือยกเค้กทั้งก้อนให้เขาไปเลยค่ะ
อืมใช่
ใช่
<laughs> ก็คือให้ทั้งหมดแบบ
ใช่ใช่
99.99% เหมือนที่แบมบี้บอกอะแต่จริงๆมันคือความรักมันคือ part หนึ่งของชีวิตเท่านั้นถ้าเกิดบริหารมันให้แค่เป็น part หนึ่งอะถ้าวันหนึ่งแล้วมันออกไปมันก็จะแบบเราก็จะไม่เสีย balance มากไงมันก็จะแบบโอเคก็เหมือนมีอะไรกระเพื่อมนิดหน่อยแต่ไม่ถึงกับขั้นจมน้ำอะ
ถามว่าเสียใจไหมมันก็เสียใจแหละถ้าสมมุติว่าเราอกหักเนาะมันก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาแต่ถามว่าถ้าเรารักตัวเองมากพออ่ะเดี๋ยวมันก็จะกลับมา
อืม
รีมายตัวเองให้แบบเข้มแข็งแล้วก็
อืม
หาคนใหม่
<laughs> ชอบคำนี้ งั้นถามแบมบี้ให้แบมบี้สรุปจบสักนิดนึงว่าถ้าวันนี้ยังมีคนที่ดูอยู่ทุกคนที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าฉันโสดฉันเหงาฉันไม่ชอบฉันไม่อยากอยู่คนเดียวฉันโหยหาฉันอ้างว้างจะบอกคนที่กำลังโสดแล้วเหงาว่ายังไงบ้าง
เจออยู่เหมือนกันค่ะตอนนี้ก็เป็นแต่ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะคนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่อ่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเรามีความรักที่แบบมันไม่เหมาะกับเราอ่ะหรือว่ามีความรักแล้วต้องเป็นทุกข์ต้องอดทนต้องแบบต้องเจ็บปวดอ่ะอย่ามีเลยอยู่คนเดียวอ่ะซึ่งตอนนี้บัมบี้ก็อยู่คนเดียวแล้วโอเคนะเพราะว่าได้ใช้เวลากับครอบครัวได้ใช้เวลากับเพื่อนได้ใช้เวลากับตัวเอง มีแฟนเราไม่ได้ไปทำบุญอ่ะจริงๆถ้าตอนนี้คือบอกว่าแฟนคนต่อไปนะขอเลยอยากให้แบบทำบุญเหมือนกันเป็นแนวนี้เหมือนกันใช่แบบมันจะได้เหมือนศีลเสมอกันอะเราอยากเจอคนที่ศีลเสมอกัน
เข้าวัด เออเออ เออแต่สิน
อืม
อืม
เสมอบี้ก็ยากอยู่นะ
ฮะ
ว่านั่งในป่าช้า
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ขอแค่แบบเออเข้าวัดทำบุญปล่อยปลา
เป็นคน
เอ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจิตใจีดีเป็นคน
จิตใจด
อ
ใจเย็น
อ่ะ
ใช่มีศีลพอ
อืมอ่ะงั้นบอกกับคนที่เขาโอเคกับความโสดมากเลยจะมีอีกคนอีกประเภทหนึ่งที่โอเคกับความโสดมากเลยแล้วรู้สึกว่าฉันไม่อยากมีความรักเพราะมีความรักแล้วมันเจ็บจำภาพความรักฝังใจว่ามันแบบเป็นฝันร้ายเป็นแบบว่า nightmare จะบอกเขาว่าอะไร
มันไม่ได้โหดร้ายเสมอไปนะความรักอะมันอยู่ที่ว่าใครในเวลาไหนแล้วใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกแหละความรักที่ดีบัมบี้เชื่อว่าทุกคนน่ะมีแต่แค่ถึงเวลาของตัวเองหรือยังอะไรเงี้ยไม่ได้อยากให้แบบคนที่แบบเคยเจ็บสุดๆเหมือนบัมบี้อะเคยแบบโหเจ็บมากไม่เอาแล้วไม่เอาจริงๆนะเว้ยแบบโหมันเจ็บแบบจะตายอะคืออย่าไปตัดสินว่าความรักทุกครั้งมันจะเป็นแบบนั้นเพราะเนี่ยพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่ใช่อะอยู่ที่ว่าเราเจอคนนั้นเมื่อไหร่ในขณะที่เรายังไม่เจออ่ะก็ใช้เวลากับตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองรักตัวเองให้มากๆแล้ววันหนึ่งอ่ะคนที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่
อื
เราไม่รีบเนาะ
ไม่รีบตอนนี้ไม่รีบแล้วถ้ารีบแล้วต้องเจ็บไม่เอา
จริงเนาะ เรารู้สึกว่าตอนเมื่อก่อนที่เราเด็กๆอ่ะเราอาจจะแบบอุ๊ยเปลี่ยนปุ๊บแบบเลิกปุ๊บต้องหาใหม่เลยแบบมันเหงาอ่ะอยากมีใครสักคนมาอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้พอเราโตขึ้นมาแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ต้องรีบก็ได้ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาค่อยๆเลือกก็ได้
จริง
เราต้องเลือกคนที่มันแบบคลิกกันมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องทั้งเปิดและปิดใจเขาเรียกว่าอะไรนะเอ้ยไม่ต้องปิดใจไม่ต้องกลัวการมีคู่แล้วก็ไม่ต้องกลัวความเหงาจัดการมันให้ได้ทุกอย่างแล้วรับรองว่าเดี๋ยววันหนึ่งที่มันมาถึงแล้วเมื่อเราพร้อมเราตกตะกอนอ่ะคนที่แมทช์กับเราจริงๆเดี๋ยวมันมาแน่นอนนะคะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณแบมบี้มากเลยที่มาแชร์ในเรื่องราวของความรักนะคะเป็นกำลังใจให้น้องแล้วก็รู้ว่าวันนี้น้องเติบโตสวยสะพรั่งสวยงามมิาก
จร งออร่ามาเลยเนาะไม่เจอน้องแบบแป๊บเดียวคือสวยมากอ่ะโสดนะคะ
โอเคโสดนะคะ
ใครดูโสดนะคะขายของค่ะ
จีบได้ค่ะ
ค่ะจีบได้ค่ะ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
บ๊ายบาย
Subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย